ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำการใส่ประเภทสินค้าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรากดไปที่ฟังก์ชันโปรแกรมต่อไปนะคะ ก็กดข้อมูลพื้นฐาน แล้วเราก็กดหมวดประเภทสินค้ากันค่ะ ระบบมันก็จะขึ้นข้อมูลหมวดสินค้า จากนั้นนะคะเราก็กดปุ่มเพิ่มเพื่อเพิ่มหมวดสินค้าค่ะ ระบบมันก็จะขึ้นข้อมูลที่จะให้เรากรอกข้อมูลนะคะ เราก็จะใส่ชื่อสินค้านะคะ ตัวอย่างเช่น เสร็จแล้วนะคะ ก็กด Enter นะคะ เพื่อสิ้นสุดในการใส่ชื่อสินค้าค่ะ ถ้าทางร้านมีส่วนลดการให้บริการก็กดเปิดได้เลยนะคะ ส่วนคำว่าซูมเข้าพิมพ์นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะคะ หากเราต้องการจะใส่หมวดสินค้าชิ้นต่อไปนะคะ เราก็กดบันทึกและเพิ่ม ไม่มีสินค้าที่จะเพิ่มแล้วนะคะ ก็กดตกลงข้อมูลที่เราใส่เมื่อกี้นี้นะคะ มันก็จะขึ้นในข้อมูลหมวดสินค้า หากเราต้องการที่จะแก้หมวดหมู่สินค้าใหม่นะคะ เราก็กดที่แก้ไขนะคะ การที่จะค้นหานะคะ เราก็กดที่ประเภทสินค้าได้เลยค่ะ ข้อมูลมันจะขึ้นมาให้นะคะ คือเราไม่ต้องเลื่อนหาอยู่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กับการเพิ่มหมวดหมู่สินค้าค่ะ